จอนแม่ข่อยย่านไอ้จอนแล้ว
โอ้ยแม่จอนยิ้มใจปบเลยน้องชาละ
จอนมันหนังกันเนี่ยเนี่ย
ยิ้มหวานโพด
ยากสถาน
<laughs> ยันหามหัวใจตัวเองบ่ได้บ่ <laughs> เออไปหยอกน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เออ
เอาเฮ้ยได้ใช่ให้กำลังใจฮะ
เอานี่ นี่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 มาสิเออ นี
อืม่ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะก็พบพ่อกับสว่างอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พบพ่อกับสว่างตอนนี้เนาะก็อยู่เพื่อนแม่จอนอีกคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ให้นาหน่อย เพิ่นคือไถได้เนาะให้นี่หน่อยเดียวเพิ่นขุดเอาบ่นี่ มาเบิ่งเฮือนงามแม่จอนก่อนพี่น้องเอ้ย
ไอ้ทางในก่อนเนาะ
นี่คือบันไดขึ้นปันตึกตึก
คอยเปลี่ยนเปลี่ยนเอา
ป๊าดถึงโลกขึ้นมานี่เก่งนี่สบายดีน้องตูบี้ป๊าดเธอสบายดีเด้อมือกล้อง
โด สบายดีเด้อ สาราสว่าง
โอ้ กรรมกรไม่ลงทะเบียนคักแล้วบ่นี่เบิ่งคักๆ สบายดีเด้อน้องชายหล่าเนาะ ให้เบิ่งคักๆได้ลงทะเบียนแน่คักแล้วบ่นี่ฮะ
ไปได้กรรมกรมา โอ้โห
อ่า
ไปได้หอบแล้วบ่
หอบเลย
มีแต่วัยรุ่นเนาะมีแต่ผู้อันกำลัง
อายุมาเปลี่ยนกันเหมือนอีกสองรอบ ไม่จอยมาอยู่เลยไหม
แข็งแรงพี่น้องเอ้ย
โอ้ มาเป็นตลาดแล้วบ่นะ
ปุ่น
นี่
ให้มาโยกพอดบัดนี้เอา
ในก้อนมาช่อยเนาะ
อ่า
เลย ตัวบี้ตัวไทยอยู่ก่อน
สบายดีอีกเทื่อเด้อแม่จอนเด้อ
สบายดี
ฟังแหน่น้องชายหล่าให้ว่าให้มาช่วยนะ
ข่อยเป็นโมเวนเจ้าของเนี่ยข่อยยังอยู่
ไปใช้ไม่จอยนะพี่ก่อน
เออมาคุยกับน้องๆก่อนเลย
ยังมายัง
เออ มาให้กำลังใจ
หาเวียกบ่
อยู่นี่ค่ะ หอมหอบแล้วเขาก็เรียกคนสั่งอยู่
เออจะไปอยู่ดินทราย
โอ้ยางออมเพื่อนนี่บ่
เลย
อืมสบายดีเด้อ
เลยเฮ้ยสบายดีอยู่ใจ
อืม
เนาะ
ลองไปเลย แห้งๆเลยอยู่สองกันเนาะป้า เขาอยู่สองล้อหนึ่งยังหอบ
เลยเมื่อยบ่
โอ้เมื่อยอยู่ใช้น้ำเย็นๆน่ะ
โอ้ย
บ่มี ไอ้ไปยังใส่ตลาดกินเหีย
ไปลิ้น
ไปเล่นป้า
พอเที่ยวเที่ยวลิ้นแล้ว
อืม
หาเที่ยวเล่นป้าเงินหลายจะได้บัดนี้เนาะ
เลย
เงินหลายแล้ว
เออไอ้ช้างมันยับมายับมานี่
ย่านนะเนาะ
จ้านว่า
ยะแล้วจะว่าพด
เออใหญ่ใช่
โอ้ยบ่ย่านดอก
ฟาดคอยอีกคือว่านนี่คอยให้เลยเนาะ
เราเองนะเนาะอย่างมาตลอด
อืม
เออหันขนาดเนาะเต้นลงลงมา
วางแข็ง
สมว่าเด็กน้อย
เอาให้แม่จอนอยู่แล้วเบิ่งดูฮะอยู่ได้อยู่บ่อยู่อยู่นี่
โซโซฝีมือบ่
ได้ได้
จะได้ไม่จอนตกบันไดนะ
เฮ้ยเอาตัวอยู่ได้อยู่
ไม่จอน
อุ่นป้า
รถจกก็สองคันเนาะ
โอ้ย
ป้า รถถอกกันมานะแม่อีกคันหนึ่งฮะผู้นอนตายอยู่ผู้รถถอกป้า
ดินอ่อน
เอ
เลิกที่หัว
อ
บ่มีผู้ขับบ่จะว่าบ่มีคนขับบ่จัก
คันละตีหัวเลย โอ้ยแล้วซ่าแต่เนาะ
ไปได้แม่น้องตูบี้
ท่านเขาขั้นสอง
คันเดียวสบาย
ไปขับ
แปลง
นี่ผู้
<laughs> พากันกินข้าวเที่ยงแล้วบ่นี่
ยัง
เออ ทั้งหมดท่านกินข้าวเที่ยงก็คือหันแท้เนาะ
คิดนั่งได้เนาะ
หืม
แข่งก็ชินเลยนะ
ไปแนมหาไก่ย่างแค่นี้เลยให้เจ้าได้จับต้ม
เออ
อืม
ไปกิน
ต้มไก่ให้กินหนึ่งว่า
พายุวันสองรอบแล้วเนาะ
ไก่
เออ คอยอยู่ผู้เดียวเลยฉันจะต้มไก่ให้กิน อะไร
สิได้กินต้มไก่แม่โจรอยู่บ่มื้อนี้เหรอ ก็สิได้กินบ่ฟ้าบ่ฟ้าเมื่อได้นี่
แน่
พูนเป็ดก็นอนดูขั้นนองพูนสิเอาเป็ดหรือเอาไก่ <laughs>
ผู้เฮงจะได้ผู้มาแล้วผู้
สอง
ใครมา
ป้าเจ้าพูน
โอ้
อ่านจับกล้องเทถิปึ้งรถหมอน้อยนะ
เนาะที่สามบ่
เหี้ย ฮ้อนได้บัดนี้เนาะ ฮ้อนเฉยบัดนี้
อ่าตักเต็มไว้น้องเพิ่นบ่ได้เศร้าเมื่อยซะบาดนี้เฮ็ดแต่ซ่าแม่ เมียกันนั่นว้าดึงหน้าดึงหลังอยู่บาดนี้
แบกไม้มานี่ โอ้ยจุดจูงใส่จูงครัว
แข็งแห้งดีเนาะ
ครอบครัวแม่จอนี่มีแต่ผู้รู้บ้านเนาะขนาดนี้น้อยก็บ่ได้อยู่พุ่น
อ่า
เปื่อยก็ไปหามทางกลางก็ว่า
โอ้ซอยกันพี่น้องเนาะ
เมื่อยก็เป็นแบบโอ้
ครอบครัวสามัคคีเนาะแม่จอน
เดี๋ยวตอนแม่ข่อยไปย่านไอ้ตอนแล้ว
โอ้ยแม่จอนยิ้มใจปบเลยน้องซาละ
จอมมันหนักกันเนี่ยเนี่ย
ยิ้มหวานโพด
เนี่ยคือทาน
<laughs> ยันหามหัวใจตัวเองบ่ได้บ่ <laughs> เออว่าหยอกน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เออ
เอาเฮ็ดได้ใช่ให้กำลังใจฮะ
เอานี่ นี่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 มาสิเออ
โอ้แม่นโอ่้ย
นี
สู้ๆเด้อสิ เออ
ขึ้นไปเบิ่งเฮือนงามแม่จอนอีกรอบก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าตัว นี่คือ เครื่องของของน้องเพิ่นเนาะพี่น้อง พอบ่บัดนี้ อืม
เบอร์เบอร์เบอร์
ของยากมัน กองข้างในเราดึงใส่ไรของมัน
พูดเนาะนายไม่โจรกับเขางามอุ้มทุ่มมือพี่น้องเอ้ย มีเบ้อีกเนาะผู้ เบ้กินหญ้าตามคันนาเนาะ บรรยากาศสวยงามขนาดมื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน น้องจ้อยเพิ่นก็บ่อยู่ช้ำเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยน้องเจ้าเมื่อบ้าน
อืม
ที่บ้านกับพ่อ
เมื่อไรเพิ่นสิมาบัดนี้บ่เลิกสิช่วย ตึบ
มื่น
มื้ออื่น
โดยเพราะมื่นกับมื่อแรงนั่นแหละเพิ่นมา
เอ อ
เพิ่นมือหับข่าวดี
ป้าโทษน้องจ้อยคือได้ข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆแท้
โดย
สิเปิดน้ำบ่นี่
โดย
เอาเล็กพี่น้อง เออมาเบิ่ง ป้าโทษเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย บักใหญ่เนาะสว่างก็ยังบ่ได้เข้ามาซอกเบิ่งจักเทื่อของน้ำเพิ่น สูงจนเทินอยู่พุ
บ่จ้ามาหับเลยบ่จ้า
เอาเข้าห้องในก่อนนะ วางใส่รถ
พูดเนาะทางพุ่นก็ เดินมาเลยพุ่น
ขวดเป็นสาก
บ่ตีกับปูบ่รถเถอะ
เออเอาปูว่า
ทางสังแก้วเพิ่นก็พาน้องจ้อยเมื่อหับข่าวดีเนาะพี่น้อง กะ น้องไซลาเนาะพาน้องๆเฮ็ดเวียก ก็ดีใจนำน้องจ้อยเนาะเพิ่นก็มีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆป้าโทษน้องตูม น้องตูมนี่เว้นจ้อยน้ำอย่างเริ่มทั้งเบรกไม้แน่ทั้งน้ำคอแล้วแน่หลายสายโพดนัก ป้าพวกหลานี่น้อยถือไพ่โตใหญ่แท้นี่ อืมฮึ น้องตูมมา <laughs> พอแล้วบ่น้องตูมบัดนี้ฮะ เออยังบ่ฮู้ ป้าของดีเพิ่นพี่น้องเอ้ย เออขึ้นประเด็นกองทรายเด้อมันสิเจิญเด้อ พุ่น
เหยียบตะปูได้
เออ
เกิดบ่ได้ใส่อะ
ดินน้ำจนเปียกเพิ่นก็ได้ พระเอก เอ็ม วี หน้าบ้านแม่จรก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทางก็สิเปื้อนๆแน่เนาะ ตอนนี้เพิ่นก็เปิดน้ำอยู่เนาะแต่มันก็บ่มีเสียงพี่น้องเพราะว่าเป็นไดปุ่มเนาะ น้องสลาเพิ่นก็เปิดน้ำไปเทพื้นเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะก็ขอบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่างและก็บ่ข้ามโฆษณานำถ้าสว่างว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ พบกันใหม่นะคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี